ขอพักสถานการณ์จากหลุยส์ดีอาร์สและดาร์วินนูนเยสก่อนนะคะ ตัวแปรเยอะมากค่ะ แล้วก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจทำให้การคาดการณ์เนี่ยมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อน และต้องบอกทุกคนแบบนี้นะว่ายุ้ยเนี่ยนำข้อมูลมานำเสนอแล้วก็หามาให้ได้เยอะที่สุดเนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ทุกคนติดตามคอนเทนต์อยู่ได้อย่างอรรถรสมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือการที่เรามาแชร์ข้อมูลกัน คุณอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติทุกอย่างบนโลกใบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าหลักๆในพื้นที่ของยุ้ยคือพื้นที่ที่เราจะคุยกันโดยที่แบบไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราเห็นต่างกันได้ แต่เราจะต้องไม่มาแบบหาประเด็นใด ๆ ที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ซึ่งยุ้ยว่าความขัดแย้งบนโลกใบนี้มันเยอะมากแล้วค่ะเรามองไม่เหมือนกันได้นึกออกปะแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบไม่โอเคใส่กันเพียงแค่เรามองสิ่งสิ่งเดียวมันไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนมีชุดข้อมูลมีความรู้ทุกอย่างที่มันไม่เหมือนกันโอเคไหมคะ และความแตกต่างกันแบบนี้แหละ เราถึงทำให้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนแล้วทำให้มันเป็นสังคมของคนที่ดูฟุตบอลที่มีความหลากหลาย เพิ่งมารู้เหมือนกันว่า คนดูคนติดตามยุ้ยเนี่ยมาจากหลายสโมสรมากอันนี้ขอบคุณมากนะคะ แฟนเชลซีก็มีแฟนแมนยูก็มีแฟนอาร์เซนอลก็มานะคะ อันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ อัปเดตก่อน ล่าสุดมันมีรายชื่อหนึ่งขึ้นมาค่ะ คือในบรรดากองหน้าเนาะนอกจากที่ยุ้ยคุยไปหลายรอบแล้วอิซัคคูเลียนอวาเลสอวาเลสเป็นคนที่ยุ้ยอยากได้ซึ่งอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเต็มๆว่าทำไมยุ้ยถึงอยากได้ ถึงแม้ว่าความเป็นไปได้มันยากเต็มที ขณะที่อูโกเอเกติเก้ชื่อนี้ก็พูดบ่อย มันมีรายชื่อหนึ่งขึ้นมาค่ะ แต่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องแย่งกันหน่อยนะคะ เป็นตัวแบบราคาดีที่เราอาจจะสามารถมองไว้เป็นแผน 2 ได้เหมือนกัน ชื่อคุ้นมากงงมากพอดูพาดหัวข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโครีบกดเข้าไปดู เขาพาดหัวข่าวว่าเป็นหลุยส์ซัวเรส 2.0 ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยต้นขั้วจริงๆคืออโบลาถ้าเกิดผู้ผิดขออภัยนะคะ มันเป็นสื่อของโปรตุเกสยูไม่แน่ใจเรื่องการออกเสียง เขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวหลุยส์ซัวเรสแต่เป็นศูนย์หน้าจากทีมอัลเมเรียค่ะ แล้วเป็นกองหน้าชาวโคลอมเบียอยู่ในลีกสเปนดิวิชั่น 2 อยู่ตอนนี้ คือรายงานของอโบลาเขาว่าไง หลุยส์ซัวเรสเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ชัดเจนในแผนของริชาร์ดฮิลส์นะคะ แล้วก็อาร์เนอร์ชลอตเขากำลังมองหากองหน้ารายใหม่เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอายุ 27 ปี ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เนี่ยหลุยส์ซัวเรสทำไป 31 ประตูจาก 43 นัดให้กับอัลเมเรียค่ะ ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยหลายสโมสรให้ความสนใจเนื้อหอมสุดๆ ทั้งยูเวนตุส แอตเลติโกมาดริด สปอร์ติ้งลิสบอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ซันเดอร์แลนด์ในพรีเมียร์ลีก ค่าตัวเนี่ย อันนี้แหละจะทำให้มันน่าสนใจ เพราะค่าตัวของหลุยส์ซัวเรสของอัลเมเรียเนี่ยอยู่ที่ 25 ล้านยูโร หรือประมาณ 21.6 ล้านปอนด์ค่ะ ตัวเลขมันไม่สูงลิ่ว แต่ประสบการณ์สูงมากๆนะคะ เคยเล่นให้กับโอลิมปิกมาร์เซย กรานาดา เรอัลซาราโกซา ยิงไป 92 ประตูจาก 304 นัดค่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเคยอยู่กับวัตฟอร์ดถึง 4 ปี แต่สถานการณ์เหมือนจะไม่ค่อยได้อยู่ เพราะว่าถูกปล่อยยืมตัวตลอด โปรไฟล์อาจจะไม่ตรงกับภาพลักษณ์นะคะ แต่ถ้าเรามองเป็นแผนการเสริม และยุ้ยเชื่อเรื่องริชาร์ดฮิลส์ที่พี่แกขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่า ดีลบางดีลเหมาะไม่เหมาะไม่รู้แต่ถ้ามาแล้วมันมีความคุ้มค่าเหมือนในดีลของเฟเดริโก เคียซ่าก็มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันอาบอล่าบอกว่าสนใจจริงจังแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอ ปัญหาของมันคือแบบนี้ ตอนนี้มีทีมที่ยื่นข้อเสนอไปแล้วนะคะ ทีมไหนยื่นข้อเสนอไป ทีมที่ยื่นข้อเสนอไปเนี่ยนั่นก็คือ Sporting Lisbon ค่ะที่กำลังเริ่มต้นเจรจากับอาเมเรียแล้ว เขากำลังมองหาตัวแทนวิกตอร์โยเคเรสในกรณีที่ต้องเสียไปจริงๆ แต่ค่าตัวดูแล้วน่าสนใจ คืออยู่ในกลุ่มที่สนใจ แต่วันนี้ Sporting Lisbon ได้เปรียบสูงสุด แต่ถามว่าปฏิบัติการไฮแจ็คมันอาจจะมีเกิดขึ้นไหม ก็อาจจะมีเกิดขึ้นก็ได้ เอามาให้ฟังเป็นข้อมูลเพลินๆเฉยๆ ทีนี้กลับมาที่คอนเทนต์หลักวันนี้ที่จะคุยกัน คนถามเยอะมาก ทำไมคุณยุ้ยเอาเลสดีตรงไหน มันหล่อใช่ไหม คุณยุ้ยก็เลยชอบมัน ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงชอบฮูเลียน อัลวาเรส แล้วก็พูดอยู่เสมอว่าอยากได้ฮูเลียน อัลวาเรสมากกว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัค คือถ้าอิซัคอะเป็นกองหน้าตัวแบบจบสกอร์ที่ไว้ใจได้แล้วไม่ต้องปรับตัว คนหนึ่งที่เคยเล่นในอังกฤษมา มีความคุ้มค่าในลักษณะของการเป็นตัวรุกที่เล่นได้หลายมิติ ครบครันที่สุดคนหนึ่งในกองหน้าหรือว่าตำแหน่งเกมรุกในยุคนี้ ส่วนตัวอยู่ให้ฮูเลียน อัลวาเรสจริงๆค่ะ เพราะว่าโอเคมีโอกาสดูฟอร์มทั้งตอนที่เล่นแมนซิตี้ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยอาจจะดูบางๆลงไปนะคะ แต่ก็มีไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะมาประกอบคลิปนี้ให้สมบูรณ์ที่สุด 5 จุดเด่นถามว่าทำไมอยากได้ฮูเลียน อัลวาเรสมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของความหลากหลายในการเล่นและความยืดหยุ่นในแผงเกมรุกค่ะ หน้าต่ำปีกขวา ซ้ายและกลางรุกได้หมดเลยนะคะแล้วก็เล่นเหมือนตัวริมเส้นแต่หุบเข้ากลางเพื่อเล่นเกมในการจ่ายหรือว่ายิง อย่างในเกมลาลิก้าล่าสุดนี้กับเซบีย่านะคะ เขาก็เล่นลักษณะดังกล่าว ส่วนการ pressing press ไม่มีหมดวิ่งเหมือนเครื่องจักรค่ะสถิติมาเนี่ย อันนี้ขอเอาชุดข้อมูลของแมนซิตี้มานะคะ เพราะว่าฮูเลียน อัลวาเรสตัวเด่นมากๆ 2023 ถึง 2024 เนี่ย press เฉลี่ยไป 24.4 ครั้งต่อ 90 นาที อันนี้คือมากที่สุดในทีม เป๊ปเนี่ยชมฮูเลียน อัลวาเรสมาโดยตลอดว่าโหนี่แบบไล่บอลแบบดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยอะทำงานแบบถ้าจะไม่ผิดอยู่อ่านนี่เหมือนกับเป็นความดุร้ายระดับแบบขั้นสุด จังหวะการยิงค่ะ ยิงฉลาด ยิงได้หลายแบบ ยิง2เท้าวอลเล่ซ้ำจังหวะ 2 ได้หมดเลย นัดชิงฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2023 ที่ทำ2ประตูให้กับแมนซิตี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าประทับใจ หรือแม้กระทั่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ยิงให้กับแอตเลติโกมาดริดทีนี้ไปดูกันต่อเรื่องของการเชื่อมเกม คือเขาเป็นในลักษณะเป็นตัวรุกแต่ว่าสามารถเชื่อมเกมแบบ playmaker ได้ค่ะสร้างโอกาสได้มากที่สุดในทีม 27 ครั้ง อันนี้จากแอตเลติโกมาดริดนะในซีซั่นล่าสุด แล้วก็หลักๆนี่จะประสานงาน เล่นกับทางซอลอสนะก็จะมีประตูสำคัญสำคัญแล้วก็จะเห็นการทำจังหวะด้วยกันการประสานงานด้วยกันทั้งสองคนนี้ที่ดูเหมือนจะเข้าขากันได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งคุณสมบัติชอบมากๆ เล่นเพื่อทีมไม่เล่นโชว์ค่ะ ได้รับเสียงชื่นชมจากโค้ชทุกคน อย่างมาเซโล กายาโดเนี่ยที่เป็นโค้ชลิเวอร์เพลทอดีตที่ฮูเลียน อัลวาเรสเคยอยู่เขาพูดเลยว่าเขาเล่นเพื่อทีมจริงๆ ทีมไหนที่ได้เขาไปเนี่ยโค้ชทุกคนจะต้องรักเขา ซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะโค้ชไม่ว่าจะสื่อเนี่ยไปอ่าน quote แต่ละอันเนี่ยเขาบอกว่าพูดถึงฮูเลียน อัลวาเรสในแง่ดีโดยตลอดเลยนะคะ ไปดูกันหน่อยลาลิกาสเปนเนี่ย37 นัดทำไป 17 ประตู 4 แอสซิสต์นะคะ ยิงเข้ากรอบไป 65% จาก 57 ครั้งที่ยิง นอกจากนั้นเลี้ยงผ่าน 33 ครั้งจาก 61 ครั้ง ติด top pressing สูงสุดในทีมใหญ่ อันนี้คือความโดดเด่นจริงๆ งาน pressing เนี่ยมันติดตัวฮูเลียน อัลวาเรสมาแต่ไหนแต่ไร ลูกสวนกลับเนี่ยเป็น top 2 ในยุโรปนะคะ โอ้ น่าสนใจมาก เล่นได้ครบด้านค่ะ ยิง เลี้ยง จ่าย press สูงนะคะ อายุเนี่ยกำลังจะเข้า 26 ปีก็คือในเดือนมกราคมเขาเกิดปี 2000 นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วง peak ของนักเตะอยู่แล้ว ทีนี้มันจะเหมาะกับระบบอาร์เนอร์ยังไงแน่นอนค่ะ ระบบอาร์เนอร์ต้องการการ press ช่ำๆเคลื่อนที่ได้ยืดหยุ่น สลับตำแหน่งเก่ง เล่นกับฟลอเรนเวียสโอจะประสานงานกันได้ดีมากๆ โดมินิกโซโบสไลโคดี้คักโป เชอร์มี่ฟริมปง มิลอสเคอร์เคสอันนี้ได้อย่างลงตัว สลับบทบาท ดึงแนวรับพลิกเกมได้ทันที ไม่มีเทรนต์ไม่มีซาร่าจะยิ่งเพิ่มเรื่องของตัวรุกที่มีมิติมากยิ่งขึ้นระบบหมุนได้แบบ 100%เป๊ปยังเคยชมเลยค่ะว่าเขา press แบบปีกเชื่อมเกมอย่างเบอร์ 10 จบสกอร์แบบกองหน้า อวยฉ่ำแล้วจริงๆเป๊ปไม่ค่อยชมนักเตะคนไหนนะคะ ถ้าเขาชมนักเตะแบบนี้หลักๆในยุ้ยก็ได้ยิน2คนฟิลโฟเดนอันนี้ลูกฟิลลูกรักฟิลจะเที่ยวกลางคืนยังไงก็ได้ลูกยังไงพ่อก็ไม่ว่านะคะนะฟิลโฟเดนส่วนอีกรายหนึ่งก็เนี่ยแหละค่ะฮูเลียน อัลวาเรสอีกคนหนึ่งที่จะชมโอเคมีเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เควินเดอบรอยหลักๆประมาณนี้ มีข้อดีแล้วเนาะเดี๋ยวคนหาว่าอวยเยอะเอามุมข้อสังเกตละกัน คุณควรรู้เดี๋ยวจะหาว่าเราอวยกันอย่างเดียวทุกอย่างมันมักจะมี2ด้านเสมอ 1. ส่วนสูง 170 เซนติเมตรค่ะ ไม่เก่งเรื่องงานโหม่ง อันนี้เป็นรองอเล็กซานเดอร์อิซักได้อย่างชัดเจน 2. ไม่ใช่ target man แบบคลาสสิก ถ้าเกิดจะเรื่องความคมก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นรองอิซักอยู่ ถ้าใช้ผิดตำแหน่งอาจหลุดออกจากเกม เชื่อมกลับไปที่ข้อ 1 ความยืดหยุ่นมีไหม มี แต่อาจจะยังไม่สามารถที่จะถึงระดับที่คาดหวังผลได้ค่ะ เพราะอะไร อย่างตอนเล่นกับแมนซิตี้เนี่ย ตอนที่เป๊ปให้เขาไปเล่นแทนเควินเดอบรอยแทนได้ไหม ต้องยอมรับเดอบรอยนี่เป็น iconic เนาะ ถ้าจะไปแทน 100% นี่มันยากอยู่ ได้ประมาณหนึ่งค่ะ ประมาณหนึ่งสำหรับยุ้ยที่เห็นประมาณสัก 50-60% คือได้เหมือนอารมณ์เขาเป็นตัวรุกที่เป็นเป็ดแต่ถามว่าจะไปทางไหนทางหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดไหม โดยเฉพาะเรื่องของการที่ถูกจับมา เล่นถ้าเกิดสมมติต้องเล่นในบทบาทที่เดอบรอยเล่นก็ไม่ได้เด่นมากนะแต่คือสามารถใช้จุดเด่นของเขาได้คือการเชื่อมเกมและถ้าใช้ไม่ดีหลุดออกจากเกมได้เลยอันนี้สำคัญมากๆค่าตัวค่าเหนื่อยอาจต้องพิจารณางบยังไงสมมติถ้าย้ายมานี่เรานึกถึงความเป็นจริงเนาะ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อัพขึ้นไปมันต้องมีซึ่งยูพูดไปแล้วว่าโควต้ามันอาจจะหมดไปแล้วนะคะและต้องปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแบบเต็มเวลาอีกครั้งโอเคเคยเล่นกับแมนซิตี้แต่อย่าลืมว่าเขาไปอยู่นู่นกับแอตเลติโกมาดริดกลับมายังไงก็จะต้องมาปรับตัวเหมือนกันถ้าเทียบกันนะคะอิซักเนี่ยยิงเฉียบคลาสสิกไว้ใจได้อยากหาแบบโป้งจบสกอร์อันนี้คือได้แน่นอนฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อมเกมดีทำระบบดีค่ะอิซักอาจจะต้องวางระบบรอบตัวเขานิดนึงแต่ถ้าเป็นฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยสามารถเข้าระบบกับอาร์เนอร์ได้เลยแล้วจะเชื่อมเกมกับฟลอเรนเวียตซ์ได้ดีมากๆอันนี้มุมส่วนตัวของยุ้ยนะทีนี้ความเห็นเมื่อกี้ยุ้ยพูดไปแล้วว่าอย่างมาเซโล กายโดอดีตโค้ชลิเวอร์เพลทเนี่ยเขาก็เคยพูดมาแล้วเป๊ป กัวเดียโอล่าก็ชมเดียโก้ ซิเมโอเน่ยังพูดเลยว่าหลายสโมสรอยากได้ตัวเขาเพราะเขาคือหัวใจในแผนงานของเราไม่รู้หมายถึงสโมสรลิเวอร์พูลหรือเปล่าและมาก้าสื่อสเปนยังบอกเลยว่านี่คือกองหน้าที่เล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริงแอตเลติโกมาดริดโชคดีมากที่มีเขาลูกยิงหนึ่งที่ตราตรึงมันคือ ลูกที่ยิงใส่โครเอเชียในฟุตบอลโลกแล้วเวลาที่เห็นฮูเลียน อัลวาเรซในสนามไม่ได้พูดตรงๆว่าเขาเป็นนักเตะที่นิสัยดีอันนี้เราชอบนักเตะนิสัยด้วยอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความหลากหลายอาจจะคุ้มไม่คุ้มอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะแต่ถ้าถามยุ้ยเนี่ยว่าทำไมถึงชอบฮูเลียน อัลวาเรซเนี่ยมันก็คงจะเป็นเหตุผลสำหรับยุ้ยในวันที่ลิเวอร์พูลกำลังสร้างทีมใหม่โอเคอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ใกล้เคียงกับคำคำนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปค่ะย้ำกับทุกคนว่ามันคือความชอบเนาะชอบของเรามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องและมันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่ถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงอยากได้ฮูเลียน อัลวาเรซคำตอบของยุ้ยก็คงจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนล่ะคะคิดยังไงกันบ้างมาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมค่ะ